อันว่าอมาตย์ผู้ตามสอนซึ่งอรรถและธรรมแก่พระราชาทราบแล้วซึ่งเนื้อความนั้น กล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่า ดังนี้จบเก่ง ก็อันว่าอมาตย์นั้นโดยสมัยนั้นเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าคืออันว่าเรานั่นเที่ยวได้เป็นแล้ว ครั้งนั้นอันว่าบุรุษคนหนึ่งเห็นแล้วซึ่งสมบัติอันบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยได้แล้วคิดแล้วว่า อันว่าบุรุษชื่อนี้เป็น ผู้ง่อยเปลี้ยเป็นอาศัยแล้วซึ่งศิลปะนี้ถึงแล้วซึ่งสมบัติใหญ่ อันว่าอันแม้อันเราศึกษาซึ่งศิลปะนั่นย่อมควรดังนี้ อันว่าปุโรหิตนั้นเข้าไปหาแล้วซึ่งบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยนั้นไหว้แล้วกล่าวแล้วว่าข้าแต่อาจารย์ อันว่าท่านขอจงให้ซึ่งศิลปะนี้แก่กระผมเถิดดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยกล่าวแล้วว่าแน่พ่ออันเราไม่อาจเพื่ออันให้ดังนี้ อันว่าปุโรหิตนั้นผู้อันบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยนั้นห้ามแล้วคิดแล้วว่า อันว่าข้อนั่นจงยกไว้อันว่าเรายังบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยนั้นจะให้ยินดียิ่งดังนี้ กระทำอยู่ซึ่ง กรรมทั้งหลายมีการนวดซึ่งมือและเท้าเป็นต้นแก่บุรุษผู้ง่อยเปลี้ยนั้น ยังบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยนั้นให้ยินดียิ่งแล้วสิ้นกาลนานอ้อนวอนแล้วบ่อยๆ อันว่าบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยคิดแล้วว่าอันว่าบุรุษนี้เป็นผู้มีอุปการะมากเกินเปรียบแก่เราย่อมเป็นดังนี้ไม่อาจอยู่เพื่ออันห้ามซึ่งบุรุษนั้น ยังบุรุษนั้นให้ศึกษาแล้วซึ่งศิลปะกล่าวแล้วว่า แน่พ่ออันว่าศิลปะของเจ้าสำเร็จแล้วในการนี้อันว่าเจ้าจะกระทำซึ่งอะไรดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่ากระผมไปแล้วในภายนอกจากทดลองซึ่งศิลปะดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยถามแล้วว่าอันว่าเจ้าจะกระทำอย่างไรดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่ากระผมดีดแล้วซึ่งแม่โคหรือหรือว่าซึ่งมนุษย์ยังแม่โคหรือหรือว่ายังมนุษย์จะให้ตายดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ง่อยเปลี้ยกล่าวแล้วว่าแน่พ่อเมื่อเจ้ายังแม่โคให้ตายอยู่ อันว่าร้อยแห่งทรัพย์เป็นสินไหมย่อมเป็นเมื่อเจ้ายังมนุษย์ให้ตายอยู่อันว่าพันแห่งทรัพย์เป็นสินไหมย่อมเป็น อันว่าเจ้าแม้ผู้เป็นไปก็ด้วยลูกและเมียจักไม่อาจเพื่ออันหรือออกซึ่งสินไหมนั้น อันว่าเจ้าจงอย่าฉิบหาย ครั้นเมื่อบุคคลใดอันเจ้าประหารแล้วอันว่าสินไหมย่อมไม่มีอันว่าเจ้าจงใคร่ครวญซึ่งใครซึ่งใครผู้มีมารดาและบิดาออกแล้ว ผู้เจนกับด้วยบุคคลนั้นดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้กระทำแล้วซึ่งก้อนกรวดทั้งหลายในชายพก ใครใคร่ครวญอยู่ซึ่งบุคคลผู้เช่นนั้นเที่ยวไปอยู่เห็นแล้วซึ่งแม่โคไม่อาจแล้วเพื่ออันประหารด้วยความคิดว่า อันว่าแม่โคนี้เป็นสัตว์เป็นไปกับด้วยเจ้าของย่อมเป็นดังนี้เห็นแล้วซึ่งมนุษย์ไม่อาจแล้วเพื่ออันประหารด้วยความคิดว่า อันว่ามนุษย์นี้เป็นผู้เป็นไปกับด้วยมารดาและบิดาย่อมเป็นดังนี้ก็โดยสมัยนั้นอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่าสุเนศ อาศัยแล้วซึ่งพระนครอยู่ย่อมอยู่ในบรรณศาลา